สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้โอดี้ นิวส์ของเรามาที่จังหวัดพังงาค่ะกับโครงการพังงาโมเดลนะคะคนซ้อนท้ายและคนขับขี่สวมหมวกกันน็อก 100% ปี 2557 ค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวมากันที่ผู้เริ่มต้นโครงการกันดีกว่าเนี่ยเพราะว่าไม่ว่าจะไปในพื้นที่ไหนจังหวัดใดเห็นผู้ชายคนนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าโครงการนี้เนี่ยมาพร้อมกับท่านเลยทีเดียวนะคะท่านพันตำรวจเอกดร.วันชัยเอกพรพิชค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาสวัสดีค่ะท่านคะ ท่านคะมาจังหวัดพังงามาทำโครงการนี้ต่อเนื่องความรู้สึกท่านสักนิดหนึ่งว่ารู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่แรกเข้ามาพังงาก็คนไม่ใส่หมวกทั้งคนขับคนซ้อนท้าย ไม่ใส่หมวก ใส่น้อยมาก แล้วก็การเสียชีวิตเดือนหนึ่งประมาณ10 ราย ปีหนึ่งก็100 กว่ารายบาดเจ็บ700 กว่า อุบัติเหตุทางถนน ขณะเดียวกันเส้นทางของเราเนี่ยปริมาณรถที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันมากกว่าที่อื่นดูจังหวัดเล็กๆไม่น่าจะเสียชีวิตขนาดนี้นะแต่ว่าปรากฏว่ารถที่มาอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยเป็นรถที่ชั่วโมงวิ่งจะเร็วมากจะเยอะ ปริมาณรถเยอะเวลาที่อยู่ในพื้นที่เราเยอะอุบัติเหตุมันถึงเยอะเช่นว่า ไปภูเก็ต 100% ต้องผ่านพังงา มาจากระนองมาจากกระบี่มาจากสุราษฎร์มาจากทุกภาคส่วนต้องผ่านจุดนี้เพราะจุดนี้ก็เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสูง ดูแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะก็เดือนละ5 ศพปีละ5โทษเดือนละ5 ถึง 10 ศพอ่ะ ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเนี่ยไม่ถึงปีหนึ่งนะครับไม่ถึง10 รายเพราะเราดูแล้วว่าเราต้องเอาตัวเลขการตายเนี่ยมาให้กับทาง ผู้นำหัวหน้าส่วนทั้งหมดได้รับทราบท่านผู้ว่าเห็นก็ตกใจท่านผู้การเห็นก็ท่านบอกเอางี้ทั้งนั้นเราต้องมีโครงการขึ้นมาเหมือนที่เคยทำที่ภูเก็ตพังงาระนองก็เป็นพังงาโมเดลพังงาโมเดลก็คือ เอาคนขับคนนั่งซ้อนท้ายขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกคือ 100% ครับเราก็มีมาตรการในการดำเนินการก็มาจนถึงวันนี้ นะครับก็ตามที่เห็นคนใส่หมวกกันแบบผมว่านะครับถือว่าเกือบ 100% มีบ้างที่ยังไม่ใส่ในส่วนของคนที่หลบเลี่ยงซึ่ง19 ปีมาแล้วที่กฎหมายบังคับใช้คนนั่งซ้อนท้ายบางท่านไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าต้องใส่หมวกคนขับไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าถ้าปล่อยให้คนนั่งซ้อนท้ายไม่ใส่หมวกถูกปรับถึง2 เท่าแต่วันนี้ ตำรวจเนี่ยซึ่งเราสร้างทีมวิทยากรลงไปในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ตั้งทุกภาคส่วนเลยนะเขาก็ลงไปให้ความรู้ลงไปฉายวิดีโอฉายวิดีทัศน์ลงไปบรรยายแล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงกันไว้ว่า องค์กรทุกองค์กรในอำเภอจังหวัดของเราทั้งจังหวัดเนี่ยหน่วยไหนก็แล้วแต่ต่อไปนี้เนี่ยซึ่งเราประชาสัมพันธ์ใน3เดือนที่ประชาสัมพันธ์เนี่ย ตั้งแต่มิถุนาจนถึง31สิงหา57เนี่ย3เดือนนั้นไม่แตะต้องไม่จับไม่แรงสิ้นออกให้ความรู้กันอย่างเดียว แต่ตรงนั้นเนี่ยเราก็ขอบคุณ คุณปูคุณธารินีซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทกลางท่านสนับสนุนหมวกเด็กมา 2,000 ใบ สำหรับอนุบาลกับป.6 ซึ่งเราขาดหมวกเด็กโดยร้านค้าอะไรต่างๆในพื้นที่ก็เราก็ไม่เอื้อพอสมควร ก็ได้หมวกท่านมาก็อยู่ในช่วงแรกของการประชาสัมพันธ์เราก็เลย ก็เฉลี่ยไปก็แจกลงไปทุกโรงเรียน ทีนี้ ใน3เดือนนั้นก็ผ่านไปณวันนี้มาสู่การบังคับใช้กฎหมาย25 วัน ใน25 วันนี้นะครับเรามีการจับกุมคนที่ฝ่าฝืนเนี่ย ถือว่าไม่เยอะเพราะคนใส่หมวกเยอะแล้วแต่ก็มีคนถูกจับที่หลบเลี่ยงจะเป็นวัยรุ่นหรือจะเป็นกลุ่มคนที่ คิดว่าไม่จริงมั้ง นะก็ทำอะไรกันไม่จริงอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็เห็นว่าจริงเพราะทุกคนก็ออกมาร่วมมือที่นี่นะครับเรารับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้น4 เดือนนี้นะครับมีก็พิเศษอยู่นิดนึงว่าในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยคือเราประชาสัมพันธ์มา3เดือนเราไม่จับเลยเนี่ยใน4เดือนเนี่ยคนขับจับปรับสถานเดียวจะไม่มีหน่วยไหนใครก็แล้วแต่จะมาขอลดหย่อนผ่อนโทษเหลือ100 250ไม่มี ก็คือ500 500 500นั่งซ้อนท้ายไม่ใส่ก็อีก1,000 บาท 1,500 เนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะถ้าถูกจับเต็มเป็นกฎหมายต้องบังคับเพราะว่าถ้าคุณไม่ใส่หมวกสมองกระทบกระเทือนคุณเสียชีวิตแน่บาดเจ็บแน่นอน ก็ เราตรงนี้4เดือนเนี่ยตอนนี้25วันเนี่ยเราถือว่าตำรวจต่อเนื่องกันหมดนะตำรวจออกมาช่วยกันหมดครับไม่ว่าจะเป็นสายป้องกันปราบปรามสายสอบสวนหลายๆสายนะครับไม่ใช่จราจรอย่างเดียวถ้าเป็นพระราชจราจรอย่างเดียวนี่คงไม่ไหวเพราะน้อยมากแต่ตำรวจก็ตำรวจเถอะ มาเจอกับพี่น้องประชาชนก็ร่วมกันใส่หมวกนี่ก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้นะครับก็มาวันนี้เราถือว่าการใส่หมวกทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ย 100%และสิ่งหนึ่งที่ได้รับจากจังหวัดพังงาก็คือว่า คนมีหมวกกันอยู่แล้วทุกบ้าน เพราะฉะนั้นเราโครงการเราเนี่ยนะคำว่าโมเดลเนี่ยภูเก็ตโมเดลระนองโมเดลพังงาโมเดลไม่มีแจกหมวกนะ ทุกคนต้องใส่หมวกเพื่อตัวเองใส่หมวกเพื่อครอบครัวใส่หมวกเพื่อหน่วยเพื่อองค์กรของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่า คำว่าใส่หมวกไม่ใส่สายรัดคางเนี่ยคงไม่มีแล้วเพราะตรงนั้นก็คือการตำรวจ เพราะมันสะดวกเลยตำรวจก็ถอดเก็บแต่ตอนนี้ใส่สายรัดคางนี่คือความปลอดภัยของตัวเองกับปีใหม่58เชื่อว่า ประชาชนชาวจังหวัดพังงาที่เสียชีวิตปีละ100 คนเนี่ยผมคิดว่าเราจะคืนชีวิตให้ท่านได้อย่างน้อย50 คนเอาไปเลย50 คนไม่ตายแน่นอนบาดเจ็บยิ่งเป็นหลายๆร้อยเลย นะครับนี่คือสำหรับปีใหม่แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวเราเข้าสู่อาเซียนหน้า8เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะเรามีหมู่เกาะทาชัยหมู่เกาะพันหยีเรามีโอซิมิลันระดับโลกอ่ะแล้วคนมาที่เนี่ย เมื่อก่อนชาวต่างชาติเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์อย่าว่าแต่หมวกไม่ใส่เลยครับเสื้อผ้าแทบจะไม่ใส่เลยนะเสื้อไม่ใส่แน่นอนใส่แต่กางเกงนั่นคืออาจจะมองว่าชุมชนสังคมไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ตำรวจไม่ให้ความสำคัญการบังคับใช้กฎหมายณวันนี้ไม่ใช่ พังงาโมเดลตอบโจทย์ตรงนี้ว่า1คนใส่หมวกเพิ่มขึ้นทั้งคนขับคนซ้อนท้าย อุบัติเหตุลดลงแน่นอนการบาดเจ็บเสียชีวิตลดลงแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมเราเชื่อว่านะครับจะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืน มันก็ต้องอยู่ที่ทุกภาคส่วนมาช่วยกันไม่ใช่ว่ามาเสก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 ไปแล้วต่อไปทุกคนจะต้องยั่งยืนนะไม่ใช่ต้นคำตอบก็อยู่ที่หัวหน้าส่วนทุกคนที่ท่านช่วยวันนี้ขอให้ท่านทำต่อไปตำรวจทุกท่านที่ท่านทำวันนี้ขอให้ทำต่อไปเพราะทุกคนมันถูกเปลี่ยนผมก็อยู่ต้องไปอยู่ที่อื่นต่อหลายๆตำแหน่งทุกคนเพราะฉะนั้น ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเราต้องให้ยั่งยืน ไม่ใช่เราทำแค่ช่วงเราอยู่ไม่ใช่นะครับก็เหมือนกันกับที่ที่อื่นนะครับครับขอบคุณครับ
ท่านคะถามคำถามสุดท้ายค่ะท่านรู้สึกยังไงกับคำที่สื่อมวลชนบางสื่อให้สำหรับคำนิยามของท่านก็คือเจ้าชายหมวกกันน็อกคะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆก็คือว่า ถ้าตราบใดที่คนยังไม่ใส่หมวกคนขับคนซ้อนท้ายอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบนี้คนเสียชีวิตแบบนี้นะครับพิการแบบนี้เยอะแยะไปหมดคนถ้าไม่เจอด้วยตัวเองจะไม่รู้ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่านะถ้าเราไม่ทำตรงนี้นี่คืองานไม่เสร็จ ที่จริงงานอื่นยังมีอีกทำอีกเยอะนะเรื่องเบลเรื่องเมาเรื่องความเร็วนะครับแต่ขอเก็บเรื่องหมวกก่อนให้คนใส่หมวกให้เสร็จก่อนเรื่องอื่นมีโมเดลอะไรอีกเยอะนะครับแต่ผมเชื่อว่า เรื่องหมวก 100% เนี่ยขอให้ทุกภาคส่วนเนี่ยตอนนี้ทราบว่ารัฐบาลก็จะมีนโยบายขยายไปอีก3 ปีเนี่ยคุณปูยืนยันมาว่าจะมีต่อเพราะฉะนั้นก็รักษาชีวิตพี่น้องประชาชนของเราก่อนอย่าหลงทิศหลงทางนะครับชีวิตมันมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเรื่องของคุณภาพชีวิตเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งแล้วถ้าความปลอดภัยแบบนี้เราไม่เอามาขยายไม่เอามาให้คนได้รับรู้รับทราบเนี่ยไม่เอาตัวเลขมาเปิดให้คนดูเนี่ยคนก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองอย่างเงี้ยนะครับ ใน100 คนเนี่ย ในเดือนหนึ่งเนี่ยใน10 ศพที่ต้องตายเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยเขาจะหาคนมาเป็นคนเสียชีวิตเยอะน้อยแล้วน้อยแล้วเพราะมีคนใส่หมวกเยอะแล้ว1%มันจะไปตกกับคนที่ไม่ใส่หมวก ถูกไหมฮะคน100 คนไม่ใส่หมวก5 คนเนี่ยคุณ5 คนนี่คุณอันตรายที่สุดแล้ว ถูกไหมครับครับครับ
เอาละค่ะนี่คือความห่วงใยนะคะอย่างที่บอกค่ะท่านไปที่ไหนก็จะเป็นพื้นที่สำหรับสวมหมวกกันน็อกแต่วัตถุประสงค์หลักๆเชื่อว่ามาพร้อมกับความห่วงใยพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะทางด้านท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงานะคะท่านพันตำรวจเอกดร.วันชัยเอกพรพิษผู้ที่จุดประกายแล้วก็จุดเริ่มต้นสำหรับโครงการดีๆแบบนี้ขอบคุณค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ใส่หมวกใส่หมวกกันน็อก ที่ต้องร้องบอกก็เพราะรักและห่วงใย